เฮงครับ
ครับเชฟ
คุณจริยาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจอะไรให้เราบ้างครับ
ผมชื่นชอบเขามากเลยครับเชฟแล้วก็ชื่นชมเขานะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้แชมป์ MasterChef ของทาง UK วันนี้เจอตัวจริงดีใจมากเลยครับเชฟ
แล้ววันนี้ใครจะออกครับ
วันนี้น่าจะเป็นสตังค์นะครับ
เฮ้ยมันจะเป็นผมได้ไงอะ
ไปออกไปแป๊ะตัง พอยิ่งสนิทยิ่งยียวนกวนประสาทครับคนเนี้ย
บอกพี่เฮงให้หน่อยนะครับว่าพี่นั่นแหละจะกลับ
ไอตัวเนี้ยปักลาย
ข้างนอกเราอาจจะรักกันแต่ข้างในนี้พี่เจอผมแน่ น้องคนนี้รักพี่เสมออย่าล้มนะครับ
ไม่ล้มแน่นอนครับถ้าเกิดล้มก็ต้องล้มทับสตังค์อะครับ เอาให้รอดเถอะไอ้ตัง พี่ว่าพี่ไม่มีปัญหาหรอกงานเนี้ยเองเถอะ จบแล้วนะพี่น้องอะ
ได้พี่เองเดี๋ยวก็รู้กันใครจะอยู่ใครจะไป
เราเก่าเข้มกันอยู่แล้ว
เป็นที่ยอมรับแล้วว่าอาหารไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกพวกคุณก็จะต้องพิสูจน์ให้เราเห็นเหมือนกันว่าฝีมือของคุณไม่แพ้ใครในที่นี้
ครับเชฟ
เชฟ
1 2 3 1 2 3พยายามจะนับด้านละ100 1 2 ศึกษามาเหมือนกันว่าถ้าพลิกบ่อยมันจะสูญเสียความชุ่มชื้นในเนื้อ 99 100
เอื้อ เคยทำสเต็กไหมคะ
เอื้อเป็นคนไม่กินเนื้อเลยครับก่อนที่จะมารายการนี้ เพิ่งจะมากินเนื้อในรายการนี้เริ่มหัดทำสเต็กได้ประมาณครั้งถึง2ครั้ง
ถ้าคุณกลับไปกลับมาแบบนี้ ข้างในน่ะแห้งและจะสุกเกินต้องการ
ที่พลิกไปพลิกมาเอื้อกลัวมันสุกไปเราไม่รู้หรอกว่าการพลิกไปพลิกมานั่นแหละทำให้มันสุกเกินไป
การพลิกหลายรอบจะทำให้เราคุมความชุ่มชื้นของเนื้อไม่ได้
ตัวอย่างมันมีเดียมแรมาเลยอ่ะ พี่อาจจะมีสิทธิ์พลาดนะซึ่งเนื้อเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบใหญ่ด้วย
Haley Konya, H Group.